ไม่อะเฮ้ยเดี๋ยว นัด
เออเส้นทางตัดออกในทิศทางที่แตกต่างกัน
เราต้องเลือกไปสักทางหนึ่ง
เป็นความคิดที่ดีมากระวังตัวหน่อยนะหนุ่มน้อย ไม่มีใครรู้หรอกว่าสิ่งมีชีวิตโบราณชนิดใดซ่อนตัวอยู่ที่ส่วนลึกของภูเขานี่
ข้าวคงว่างั้นแหละ ขอให้โชคดีนะเคน เตือนแยกกันว่างั้น
เราได้เล่นเลยไง
ไหน
ไม่ต้องมานั่งอย่างนี้อีก
แม่งยกเว้น Easter egg นะ แล้วเรามีเทปเวนนี่ด้วยต้นเกม Jesus Christ
โอ้โหดีเลย โอ้โหแต่ไกลขึ้นอ่ะเพราะว่ามันต้องเดินทางไง
แล้วทำไมกูต้องมาติดแงกตรงนี้วะ
เออเออ ก็เล็มแน่เลย มัน มา ไม่กลัวมึงหรอก แชร์ damage โอ้ไม่มีหายตัวไอ้เหี้ย Spirit Walker ไม่มีหายตัว ไม่เป็นไร อัปเกรดโอ้มันไม่ได้อัปเกรด tier สามให้ด้วย มันต้องวางของปะเนี่ย ใช่ เฮ้ยโอ้ยเหี้ย เอ้ย Spirit Walker ไว้ชุบดีกว่า
ใช่
เก็บ mana ไว้ชุบดีกว่า ส่วน เคมันมีนี่อยู่แล้วมีฮิวอยู่แล้ว โอ้โหเหี้ยเออแต่ละตัวประหลาดจริง แต่สิ่งมีชีวิตน่ารังเกียจ
อู้
เอา skill สองกูละลาย summon นี่หว่ากูไม่ใช่วะ เออโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
เฮียอะไรดิ ในขณะที่ของ Thrall นี่แม่งแบบเกือบจะชิวนะ
โอ้เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย take mana ไม่ได้ คืออะไร Spirit Charm นี่คืออะไรพี่โอ๊ต
ฮะ สปิริตลิงหรือเชฮะ
Charm อะ Spirit Charm item อะ
เอ่อไม่รู้อะ
Take take อ๋อ เอา mana จากพันธมิตรตัวเอง ให้ตายเหอะโรบิน
โคตรเปลือง
เจอละ ได้อยู่
ตรงนี้มิสเตอร์เอกกูจำได้
ไหนเขาถึงไหนกันละ
เพิ่งมาถึงตรงนี้
ได้ละ ที่เปิดสะพาน
หนึ่งจุดเจ็ด
โอ้โหกูสงสารนี่หว่าเลยเฮียนี่นะ นี่ไง ก่อนที่เขาจะมาให้พวกเราเล่น <laughs> เคนเราต้องผ่านอะไรมาบ้าง คุณรู้ไหมผู้เล่นทุกคน ว่าเคนเปิดพวกเราต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมาถึงให้พวกเราเล่น แล้วดูมันเอาอันนี้มาเป็นในนี้ด้วย เห็นปะพี่เห็นตอนมันหมุนปะ
อืม
โคตรเฟี้ยวอะเฮ้ย หมุนนานยังไงอ๋อ
แล้วเราไปจัดการ elevator โคตรอยากจะให้แหวนนี้กับเอกมากเลยแต่เต็มไม่พอไอ้เหี้ยช่องไม่เก็บเกิน
เอ้ย ได้เพิ่มอ่า
ข้างหน้า
for the แต่พวกนี้มันมานามันเร็วๆอยู่นะ
ใช่บางครั้งหินสามารถทำลายได้หมายความว่ายังมีพื้นที่ไปต่อ
เขต ค่อย หึเอออย่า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 โอ้ยเหี้ยนี่มันมอต้า มอต้ากอบลิน
โอ้เกือบโดนสิงไอ้สิงทีกูร้องเลย
จะพวกมอต้ากอบลินคือยังไง อ๋อ นี่ไง
เลย
เก็บถัง โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกดใจยี่ไหม ตูม สี่ถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไป ตูม โอ้ยถล่มสจังไอ้เหี้ย เสร็จแล้วเนาะ
เกือบโดนผีสิงแล้ว
เนี่ยถึงถึงอันนี้แล้วนี่ เอายังไม่ถึงนี่หว่า
ไอ้เทพแม่งอยากให้ชิบหายเหี้ยเทพของเองทั้งนั้นเลย
ตรงนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่โอ้ เป็นบีเหี้ยอะไรซ่อนอยู่เป็นบีจริงๆแตกนี่ไงไม่เป็นไรชุบใหม่
อะไร What the fuck
ชุบใหม่ง่ายกว่าเยอะเลยเหี้ย เออชุบใหม่ง่ายกว่าเยอะ มึงค่ายตายอะค่ายตายกูรอชุบ
คลิกไม่ได้เฉย What the fuck เฮ้ยมันดีเลย ไอ้เชี่ยมันดีเลยช่วยกูด้วยอ้า ไอ้เชี่ยปิงมีผลชิบหายดีเลยแบบกดอะไรไม่ได้อะ
ฟุตแปนระวังกับดัก ไปไม่ใช่ทางนั้น
นัด โคตรร้องเลยเหี้ยเมื่อกี้ปิงแม่งพุ่งแม่งดีเลยเลย
โอเคเราถึงผมถึงจุดอันนี้ละ เอ้ยพวกนี้ ฉันเบื่อที่จะแอบในถ้ำนี้นานๆแล้ว กูก็เหมือนกันไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ย สัตว์โบราณ ที่ใครที่มันละว่า
โอเกอร์สเต็งเก็บด้วย
เฮ้ยมานะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันมานะ ใช้ก่อน วัชชาบาฟู ตรงนี้จะมีไอเทมไม่เก็บ รอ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  ไปปิดกลไกมันก่อน เฮ้ยไม่พากแล้วกู โอ้หากตำนานเป็นจริงที่นี่ก็เป็นสะพานแห่งวิญญาณ แต่หินวิญญาณที่เพิ่มพลังให้กับมันสูญหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ทำให้มันมีอีกครั้ง
เนี่ยเห็นเห็นแหวนตรงนั้นไหม
เห็นละ
โคตรอยากจะให้อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเปิดแล้ววะอันนี้แน่เลยอ๋อเปิดประตูเฉยๆโอเค ทิ้งไอ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันอะของบางอย่างตั้งไว้นี่ก่อน ฮิวจำเป็นว่ะเดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บผมมี speed boost speed อยู่ ก็มี mana ตรงนี้
ก็
ไปหากลไกเดี๋ยวนี้ กูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง เฮ้ยกลไกมันอยู่ไหนนะ
หมากูยัง ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อเจอละเจอละ
ที่แน่ๆแม่งโคตรกินมานาเลย ประตูล็อก
โอ้โห เหี้ยแต่ละอย่าง
ห้องสมบัติตัวล็อกทำไงดีไม่รู้อย่าถามกู What
หลบหลีกไม่จำเป็นกับเทอร์เลนเนี่ยเน้นถึกไว้ด้วย ถึกกับเลือดเยอะ
แล้ว แล้วไอตัวตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยไอมันล่องหนไป อ่าแล้วมันก็ตาย What คือ
อย่าสงสัยอย่าสงสัย
ใน เคยพาร์ทถ้ำแม่งต้องแยกเว้ย
นี่ไง
เพราะมุมมองเพราะมุมมองแม่งไม่เหมือนกัน
นี่ไงเจอละ ยับ แตก เรียบร้อย
สลามันนี่
อ๋อพวกมันตายแล้วความตายน่าสยดสยอง
บัตติคี
ไปเก็บของกันเถอะอันนี้เก็บของได้แล้วใช่ไหม
น่าจะ ตอนนี้พี่เจอกุญแจละ ห้องสมบัติด้วย
อู้นี่ไง ผมต้องไปหาทางออก แต่ก่อนหาทางออกมันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ เอออัญมณีจารึกติฐานอืมมันน่าจะเป็นหินแห่งวิญญาณ ตอนชาลอน หากเป็นตำนานเป็นจริงวิญญาณนี้จะนำไปสู่ออราเคิล และเปิดใช้งานมัน เดี๋ยว เฮ้ย รอเลยพี่
What โอเค
รีบแดกน้องรีบแดก ลิซ่าผู้หิวโหย Hungry Hungry ลิซ่า
ดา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  Is a hungry man
เดี๋ยวรออยู่ พี่เพิ่งอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
ผมแม่งเล่นอย่างมันเลย
Ring of Protection แล้วกูต้อง แล้วกูกูติดเลย
เฮ้ยนานนี่หว่าเลย
วง
ผมเติมเออเปิดแมปเปลี่ยนเป็นอะไรอะ
เอ่อเริ่มมาอยู่ตรงไอเชียตรงนี้ แบบ ตรงนี้ บางส่วนเปลี่ยนนิดหน่อยเว้ย เท่าที่ดู มึงกะจะบอกเฮ้ยมึงเล่นอะไรแปลกๆนะเพื่อน สีนายโอ๊ต กูก็ไม่อยากเล่นอะไรแปลกๆเลย
อืมมันมันเปลี่ยนไป
กูก็ไม่อยากเล่นอะไรแปลกๆเพื่อนแต่แต่กูไม่ไหวจริงว่ะ ฉันชอบนะความสดใหม่อะแต่แม่งมากเกินไปก็ไม่ดี
ไปเปลี่ยนรองเท้าดีกว่าเปลี่ยนรองเท้าเป็น โอเกอร์ไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น เออเอาแบบนี้แหละเหมือนเดิม
แล้วกูต้องมานั่งทำอะไรเนี่ย ในช่วงสิบเอ็ดนาทีเนี่ยคนอื่นเป็นคนจะเสร็จไปแบบ ไอ้นี่กว่าเราอะไรวะ
อืมเขาเสร็จไปนานแล้วเราเรารอรอไอ้เฮียนี้มันแทงแทะ เออ
ปริศนาตอนนี้คือจะไปหาอะไรแถวไหน
ตอนนี้นะครับเราก็ดูฝั่งของ Thrall ไปก่อนนะ ตึงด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 ึง เข้าไปจะถึงสะพานแล้วกูยังไม่ไปเปิดสะพานให้เขาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเปิดก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเปลืองช่องด้วย ไปเปลืองช่องอันนี้ไงช่องเก็บของอ่ะ เดี๋ยว ออก
โอ้ย เตรียมตัวให้พร้อม
เวียชูชะ
อืม
เขตผู้มีอารยธรรม
โอ้โทร
รูปปั้นเริ่มมีชีวิตแล้วป้องกันตัวเอง ก็แค่วอลโกเลมโกเลมสงคราม
โอ้ แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดี
ถ้าเป็นตัวใหญ่นะ
โอ้ไม่นะไอ้เหี้ยมันกินไอ้เหี้ยนี่เป็น
โอ้ยนี่ไง ฟิงโกเลม นักทำลายใช่ไหม
ใช่
พวกนี้มันกันเวทว่ะโกเลม แต่ชอบโกเลมใน Warcraft ว่ะแม่งเท่
โอ้เกือบขี้แตก
มันตีเทอร์เลนไม่เข้านี่ทำเน้นแค่เกาะห้าเองนะ เฮ้ยคี
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูนี่มันสร้างได้ผม สร้างได้ฮาเลย ไอ้ชิ
เข้ามาแล้ว อ๋อต้องไปฝั่งโน้นโอเค
เปิดประตูได้ไหม โอ้โซบีแม็ก เอ่อกูทิ้งไอ้นี่ เออเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ แล้วหรือจะเอาอะไรเอาเอาแท่งเลย
ไปแทงเลยอะมามามาเอาเอามงกุฎมา
โอเคแล้วเอาไอ้เอาไอ้ไอ้หนังสือเวทนั่นมา
เออเอาอันนี้ไปด้วยไป
โอเค
เปิดช่อง
อ้าไอ้เชี่ยชิบหายทางทางที่แม่งใส่แกะนี่หว่า
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ
อืมน่าแปลก
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป
ที่นี่มันไม่ควรจะมีแกะไม่ใช่เหรอ กับด็อก
เฮียค่อยค่อยไปเอาแล้วกัน โอ้ย ดอสต็อก ดอสต็อก
แบบ กูก็ต่อสต็อกกับพวกมันนี่แหละ
เอาฮิวไปโอ้ย ต็อกไม่ไหวแล้ว ต็อกไม่ไหวแล้ว
อ๋อมันโอนมานะให้เพื่อนอีก แล้วมันอะไรนะ
ไม่ มันดูดมานาเพื่อนไปให้ตัวเอง
อ๋อโอเค เดี๋ยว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 
พยายามอย่าดอสต็อกครับ โอ้
นั่นแหละที่บอกให้ระวังก่อน
เฮียเลือดกูหายเป็นน้ำเลยเหี้ย
แล้วตรงนี้คืออะไร
อ๋อไปช่วยโทร
แล้วส่วนใหญ่ Thrall แม่งอยู่งั้น ปล่อยให้ฮาร์ปี้กับมังกรตบกันก่อน โอ้ยเชี่ยแม่ง slow
โอ้มึงแล้วมึงตามกูมาทำไม
slow หาพ่อหาแม่มึงไง
ลามันลงมา ลามันลงมา ทำอะไรกูฮึฮึ อ่าไอ้เหี้ย ตัวรับมึงกับกูละ เคียวเดมอ
ฆ่าแม่งให้หมด
ลามังกรลงมา เดี๋ยวดอสต็อกด้วยได้โปรเถอะ
แบบแบบ
เอาให้ไปเข้าไปข้างในก่อนได้ไหมอ่ะเอาทหารพี่เข้าไปข้างในก่อนเออนั่นแหละ
มึงทำอะไรวะ
ตามไปเลย
โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยกูดูยังอยู่ ชีแม่มึง Heart of Ashara
เดี๋ยวไปเก็บเอง
กูจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างออก แล้วเราเราไม่เจอเทพปริศนาด้วยนะประเด็น
เป็นอยู่ดีไง
ไม่ใช่เออเออวะ น่าจะน้องน้องน้องน่าจะกินเสร็จแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปเก็บเองเดี๋ยวไปเก็บเอง เก็บไปยัง
เก็บไอ้หัวใจนั้นมาแล้ว
โอเคงั้นมาเปิดตรงนี้ผมทิ้งไอเทมไม่ได้เนี่ย
อย่าว่าแต่เองเลย
ช่างแม่ง
อย่าว่าแต่เองเลย
อ๋อเติมงั้นเติมรีบมา
แต่ถ้ามันให้
จะได้ไปเปิดสะพานให้จบจบ
แล้วมันต้องข้ามใช่ไหม quest มัน
อ่า ข้าคืออันซูเนะเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์โบราณ ข้าจะไม่มีวันจากไปกาจนจะได้หัวใจคืน เอาหัวใจมึงไปซะ
เอาหัวใจของเธอไปจงเปิดทางให้ข้าเถิดอย่าอย่าครับ
ก็ได้หัวใจมาแล้วนี่
ไม่ไม่ถ้าข้ามขึ้นมาเยี่ยของไม่ได้
อ๋องั้นรอก่อน
เดี๋ยวไปเอาตรงนู้น
speedrun ผมว่าฉันมี Boost of Speed
ตื้อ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 
ภาคตาน้องภาคตาน้อง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวนะมันบอกว่าเราต้องข้ามนี้ไปออราโคอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
งั้นรอก่อน
เดี๋ยวไปเก็บไอ้นั้นก่อนเราเสียใครไปบ้างนะตอนนี้เราเสียโทรกับไอ้นี่ไปอืม
มึงแดกจนตัวแตกตังฮะอ๋อ
แค่
มี
ไม่มี
หมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ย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 ว
ใช่มันมีทำไม
ไปสำรวจไอ้เหี้ยวัวซอสต็อก
โอ้ด่าเอ้ย
วัวเสียเวลาแพ้เลยเช็คก่อนเผื่อตรงอื่นมี
เหยียดถึงชิบหายตอนนี้
เดี๋ยวนะ mastermind น่าสงสัยนะ mastermind What the fuck
กูไม่เล่นไรเหี้ยถึกเล่นเยอะอ๋อ
เดินช้าชิ
ทำอะไร
นี่กูเสียเวลาทำอะไรกัน
เดินเดินช้ายังไงต่อต๊อกใช่ไหม
นำเลยนำเลยตรงไหน
ดูชิปเต้นไปกู
ถ้าไม่มีนี่หาจากไหนวะ
นี่ไงอ๋อไม่ใช่นะมันฉากคัตซีน
ไม่มีเปิด ไม่มี teleport นะเว้ยไม่มีไอ้ที่เปิด warp เนี่ยจะบอกว่าต้องเดินข้ามไปนะ นี่ถ้าไม่มีก็
แบบ
ก็เดี๋ยวค่อย ค่อยทำไอ้เนี่ย เช็คเลย กูน่าจะมีไม่กี่ชิ้นแล้วมั้ง ปัจจุบันมี item สองชิ้นที่กูไม่สามารถเก็บได้ นี่คือชิ้นที่สองละ
แต่อีกชิ้นหนึ่งคือ
ก็ไอ้ตรงนั้นไงเอ้ยเดี๋ยวนะ แล้วไอ้นี่คืออะไร
ตรงไหนอะ
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ตรงไหนที่ที่ไม่สามารถเก็บได้
ไอ้ quest แรกของนายเอลไง แล้วไอ้ไอ้แล้ว
ก็สะพานไงพี่
ไอ้สับสะพานเนี่ย ไม่ใช่ตีแล้วไม่นั่นนะ
เอวมันมีวิธีแหละ
แค่เราไม่รู้ว่าวิธีไหน ใจพี่ข้ามเลยไม่ว่าคนนึง
ข้ามไม่ได้หรอกหัวใจอยู่ที่ผม
อ๋อโอเค
แค่สงสัย
วันเรามาเสียเวลานี้เล็กน้อย แต่เวลาอัดคลิปเรามีเยอะ โดยเฉพาะบักกลอมอะ
ไม่เสียเวลามากหรอก
กลอมมันแป๊บเดียว ถ้าคุณอยากรัดอะเลย ตีได้ไหม อ๋อโอเค อืม Wait a second
<laughs> มันมีอะไรน่าสงสัย
ต้องเอาตัวตีไกลเว้ย
ดอตอกอีกดอ
เรียบร้อย จัดเลย แล้วกูควรจะทิ้งอะไรรองเท้าวิ่งเร็วไง
ไม่มันยังมีแท่นั้นจริงๆเหรอ
ภาวนาให้มี
ตอนได้สำรวจแถวๆแบบพวกซอกๆนี่ยัง
สำรวจแล้ว ถ้าซอกอะ
เออ ได้เกาะมา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะต้องเช็คซอกก่อน ไปไม่ได้เว้ย
อือหืออือหือ
ถ้าซอกไปได้น่าจะดีแหละแต่นี่ไปไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีทางลงเว้ย เช็คก่อน
ก็ไม่ได้
ไม่ได้มันมีน้ำนี่กั้นอยู่ แล้วไปยัง
อืมน่าฉงฉายน่าฉงฉาย
หรือมันส่งหมาไปวะ เฮ้ยลองดู ฮะ อะไรเปิดดังกรอก ครอง
เปิดประตูเฉย
เช็ค mechanic ก่อนเผื่อมีอะไรแปลกๆไม่มีอะไรแปลก
เธอนี้ก็เดินมาชงมาเช็คแล้ว
ๆไม่มี ข้างบนนี้เหมือนมีอะไรแต่ก็ไม่มีเหมือนกัน
ตรงนี้เข้าไม่ได้ น่าโฉงเฉย น่าโฉงเฉย
นี่ถ้าไม่มีก็น่าจะเป็นชิ้นที่ หนึ่งแล้วมั้ง ไม่ได้อีก เรียกแล้วมันติดไอ้นี่
เฮ้ย ช่างน่าสงสัยจริงๆ หาไม่เจอฮะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวนะ ถ้ากูจำไม่ผิดไอ้บัลลังก์เวนนี่มันจะมีอะไร something หรือเปล่า
ลองดู
กูสงสัยหินอย่างเดียวละ มันต้องมีสักอันที่แม่งเป็นสวิตช์
อาจจะ
แม่งถ้าไม่มีก็ไว้แค่เนี้ย
อ๋อ เราได้เอา สะพานแห่งวิญญาณเหมือนกับตำนานที่บรรยายไว้เลย ตอนนี้ วอชิป เส้นทางสู่ออราเคิลเปิดเผยแล้ว
ภารกิจ complete
แม่งหาไม่เจอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยไปเปิดไอ้ไอ้เนี่ย พิมพ์คำสั่ง ว่ามันคืออะไร
แม่งหายไปไหน เออ หยุดเลย ที่นี่ไม่ ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
เสรีมัน นี่ไม่ใช่สถานพยากรณ์ นั่นมัน Prophet นี่
อ่าฉลาดมาก ลูกชายของดุลทาน ข้าคือศาสตราจารย์และตอนนี้ ฉันได้หล่อลวงผู้คนมาที่นี่แล้ว ฉันจะบอกว่าโชคชะตาน่ะนำอะไรมาให้พวกเจ้า
แล้วมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นบนโลกใบนี้
ชอนี่คือเจน่าพามัว ผู้นำของกลุ่มผู้รอดชีวิตจากโลเดลอน
เชี่ยหันอย่างเขิน ผู้รอดชีวิตเหรอ ที่เจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกัน
การลุกลามของกองทัพเบอร์นิงลีเจียนได้เริ่มแล้ว เราได้รอล่มสลายลงไปแล้ว และตอนนี้เหล่าปีศาจก็ได้เข้ามาลุกลายคาลิมดอนเรียบร้อยแล้ว มีเพียงการร่วมมือกันและต่อสู้กับเงามืดเท่านั้นแหละที่จะช่วยโลกใบนี้จากเปลวเพลิงได้ เจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่ข้าพูดเลยเหรอ กองทัพมันมาเพื่อทำลายประวัติศาสตร์และทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ชอ เพื่อของเจ้าและเฮลสกรีมนะ ตกอยู่ในภายใต้อิทธิพลของปีศาจเรียบร้อยแล้ว ในไม่ช้า มันและเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดจะสูญหายไปตลอดกาล
ไม่ไม่ไม่ ข้าต้องตายเลยถ้ามันเปิดแบบนี้
มาถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องช่วยกัน เขาคือกุญแจสู่โชคชะตาที่สัญญากับเจ้าไว้ อย่างไรก็ตามเจ้าจะต้องได้รับความช่วยเหลือ เดี๋ยวก่อนนี่มันบ้าอะไร เจ้าคงไม่ได้คาดหวังให้ฉันทำอย่างนั้นใช่ไหมโชคชะตากำลังเข้าใกล้มาแล้ว แม่มดสาวถึงเวลาต้องเลือกแล้วเพื่อโชคชะตาของทุกคนสิ่งมีชีวิตมนุษยชาติต้องร่วมมือกันกับคนทัพเดอะฮอร์ด และจบอย่างรวดเร็ว
กูอยากจะรู้ว่ามีเชี่ยอะไรบ้างไอ้